ตามตั้งแต่คันนี้ซื้อเครื่องมาเลยนะ
ใช่ใช่
อืม เอฟ ซีใช่ไหม เอฟซี
ใช่ใช่ใช่ให้ให้ไปถ่ายนานมากคันนี้นานมากแล้ว
อ่าใช่ครับ คันนี้เป็นไงบ้างครับ
ไอ้ที่เมื่อกี้ที่ออกไปวิ่งเนี่ยคือจอดประมาณเจ็ดเดือนแล้วรู้สึกว่าจะมีน้ำมันน้ำอยู่ในถังน้ำมัน
ครับ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้เช็คอะไรเมื่อวานเราก็ล้างรถแล้วเราก็ขึ้นสไลด์
ครับ
มันก็เลยมีการสะดุดมันก็เป็นเรื่องปกติของของการนอนนอนนาน
อืม
นอนก่อนอ่า
นอนนาน
นอน
นอน
อ่
นานไปหน่อย
นานนอนนาน
า
อาจจะต้องจูนกันใหม่นิดนึงใช่
นอนนาน
อ่ะเจ้าของรถคือเจ้าของสวนนงนุชครับ
ไหม
อือหื
คุณกำพลตันสัจจา
อ๋อ
อ
อืมนี่ครับผมนี่เลย
คนที่คลั่งไคล้เกี่ยวกับเรื่องรถมาก
ครับ
ลุงโต้ง
ของจริงครับตัวจริง
นี่ตัวจริง
อันนี้คือมีทำอะไรไปบ้างคะในคันนี้
อ่า
มีต้องถามว่าไม่ทำอะไรดีกว่า
อ๋อ
ไฟท้ายอ่ะ
ดูดูว่าไฟท้ายไม่ทำ
กันชน ไฟท้ายกันชนท้ายไม่ที่ไม่ทำ
อ่า อ่าไม่ทำ
นอกนั้นทำหมด
นอกนั้นทำหมดใช่ไหม
อันนี้ด้านหลังอ่ะดู
อืม
จริงๆคอนคอนเซปต์รถมันคือรถ
ด้านหลังก่อน
drift ครับ
ครับ
รถดิฟ
ซึ่งไม่ drift เพราะว่าเราต้องตอบความตรงๆว่า part มันแพง
อืม
แล้วมันไม่ไม่สมควรจะไปแลกกับรถอื่นที่ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ครับ อืม
คอนเซปต์คือ ลุงโต้งเนี่ยคุณกำพลเนี่ยเขาเขาอยากจะ drift drift เล่นในในในลานบ้านเขาเอง
ใน
โอ้ลานบ้านเขาเราเคยไปจัดงานมาแล้วนะครับ
อืม
วันผมไปนอนไปแล้วสวนนงนุช
ใช่ใช่ใช่
สวนนงนุช
อ่ะ นอนรอรถสไลด์กลับ
ลานบ้านคุณโต้งประมาณสามสิบไร่
ท่านนั้น ลุงโต้งเนี่ยจริงๆไม่ไม่ค่อยอยากจะออกมาออกงานนะเมื่อวานผมโทรไปขอแกก็ อนุญาตให้ว่าโอเคเอาไปโชว์ดู
นะเป็น
ครับ
เราก็เราก็ดีใจครับที่ที่แกยอมเปิดให้ให้ให้
เขา
นี่
น้องๆหลานๆดู
นี่ไม่ใช่แอร์นะครับนี่หม้อน้ำ
คันนี้มีแอร์นะครับ
อ่ามีแอร์
อ้อย
แอร์
ดิ
นี่นี่ไม่แผงนี่ไม่ใช่แอร์อย่างเดียวนะ
ไฟฟ้า
อ๋อนี่มีแอร์ไฟฟ้าครับ
แอร์ไฟฟ้าครับ
อืม
แล้ว ตัดเติร์ดอะไรยังไงบ้างพี่
เราเราจริงๆเรายิงตัดไหมเรายิง แต่ความจำเป็นไหมไม่จำเป็น
ครับ
อ่า
เพราะแรงอยู่แล้ว
มันอยู่ที่ตอนนี้คันนี้จูนอยู่ประมาณแปดร้อย แปดร้อยม้า
แรงกว่าคันเมื่อกี้
แปดร้อยม้าของของอย่าอย่าไปมองเกี่ยวกับ J พันนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือแปดร้อยของโรตารี่กับ J เนี่ย
โอ้
มันมาต่างกัน
อ่า
หนักกว่ากันเยอะ
มันมาต่าง
อ่าพี่ข้างในเลย
โอ้โห
ไล่ไปเรื่อยๆ
คันนี้
เดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งนู้น
บอกตรงๆเลยว่าตัดพื้น ตัด body ใหม่เลยเพื่อเพื่อให้สรีระของของเบาะเนี่ย
ค่ะ
อ่า
มันได้
เปิดได้ไหมพี่หนุ่ม
แต่ได้ครับ
นี่
ตัดพื้นทิ้ง สร้างพื้นใหม่สร้าง
อืม
floor pan สร้างคัสซีใหม่เพื่อ
อืม
เพื่อสรีระของเบาะที่นั่งได้
ไม่งั้นมันจะไม่ได้
ก็
position อย่างนี้
อย่างอย่างที่บอกหนูว่าง่ายๆว่า มีอะไรบ้างที่ไม่ทำดีกว่า
ใช่พอเห็นด้านในแล้วอ๋อใช่ค่ะ
ทำทุกอย่าง
นี่คือรถแข่งเลยนะครับนี่คือสร้างรถแข่งเลย
ใช่
อ่ะ
เหมือนเหมือนที่เคยเห็นเลย
สร้างรถแข่งเลย เกียร์เป็น Horinger ครับ
โอ้ยครับ
แล้วก็ พวงมาลัยอะไรเงี้ยปกติครับดับเพลิงเป็นของโอ
อืม
เอ็ม พี
ครับ
ยิงปึ๊กเลย
อ๋ออยู่ด้านหลังนี่โอเค
อะไรเงี้ย ชุดไฟก็อย่างที่บอกครับ เอ ดับเบิลยู เต็มอลังการ
ครับ
มหาศาล
ครับ ครับผมครับผม มีช่องแอร์ด้วยอ่ะ
มีแอร์ครับ
นี่นี่ช่องแอร์ช่องแอร์ยัง
ยอด
ยังคงไว้อยู่
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ถามว่าเย็นไหมไม่เย็นหรอกครับ
ครับ แต่ว่าคลายร้อนได้
นี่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 ยืนยันว่าคือไอ้บ้านนอก
อ่า อ๋อนี่คือไอ้บ้านนอกเหรอพี่
อ่ะบ้านนอกบ้านนอกก็แต่งรถกันอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่บ้านนอกโอเค
โอ้โห
ขอดู นี่
ดูด้านหน้า
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร <laughs> ได้ยินคำนี้
ไม่มีอะไรเหลือ
ได้ยินคำนี้คำว่าไม่มีอะไรนี่
เปิด เปิดให้เด็กมันดูพี่น้อง
อ่ะ
สี่
ไม่รู้เรื่องเลย
สี่โรเตอร์
อ่า
ที พี Port Turbo ไดซัม system ห้า stage coil ห้าตัวเป็น power energy แล้วก็ twin wastegate
ครับ
twin blow off ไดซัม ไดชาร์จแต่ง
ครับ
ลิ้นร้อยร้อยสองมิล หัวฉีด หนึ่งพันหกร้อยซีซีชุดแรก
อ่า
ห้าพันซีซีชุดที่สอง
ห้าพันซีซี
ครับใช่ครับ
อ่าเทียบกันแล้วก็เหมือนมีเครื่องสี่ตัวอยู่ในรถคันนี้นะครับ
ประประมาณประมาณสอง
ประมาณนั้น
สี่ตัว
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
อันนี้คือเครื่องที่เราไปถ่ายกันมา
ใช่ใช่
โอ้โห
อ่าที่หลายคนถามว่าเสร็จหรือยัง
ไม่พังนะ test แต่นานแล้วแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกว่า
อ่า
concept คือของ ลุงโต้งไม่ค่อยอยากให้โชว์ถ้างานไม่งานไม่เจ๋งจริง
ครับ อ่าไม่เจ๋งจริงไม่อยากโชว์
อืม
ถือว่าเป็นโอกาสดีของเรานะครับที่ได้เห็น
อ่านี่ พ่อร่วมไอดีอะไรพี่
ท่อท่อเราทำเองครับ
อ่า
สร้าง
ท่อเราสร้างเองครับตีสร้างเองแล้วก็ไป ไปอโนดะไอไปพ่นสีครับ
ครับ ร่วมไอดี Made in Thailand อ่า
Made in Thailand
ท่อท่อไทเทเนียมตั้งแต่หัวยันท้ายนะสองแสนกว่าบาท
ครับ
โอ้โหแค่ค่าท่อก็ขนลุกแล้วค่ะได้ยิน
ไม่ไม่ไม่
โอ้คาท้อไม่ขนลุกลูกเนี่ยเปิดมาขนลุกหมดทุกอันเลย
อย่าอย่าอย่าพูดเรื่องราคาครับ
เดี๋ยวพูด
อย่าพูดเรื่องราคา
อย่าพูดเรื่องราคาพูดเรื่อง
สุดยอดครับ
พูดเรื่องว่าเราเรามีบุคลากร
พี่ยันอินติ้ง
อ่า
ดีๆในประเทศไทยที่ทำให้ฝรั่ง
โอเค
ทำ
อาย
อ่าครับ
ใช่นี่
ฝรั่งอาย
คอนเซปต์คันนี้ว่าไง
มีไม่กี่คันในโลกนะ ใช้คำว่าบนโลกนะที่ทำแล้ววิ่งได้
โอ้โหนี่ครับ
จริง โอ้โห
เดี๋ยวต้องขอถ่าย
มันอาจจะเมื่อกี้อาจจะสะดุดนิดหน่อยเพราะว่ามันมีอาการคือน้ำมันเข้าอยู่ในถัง
เจ็ดเดือน
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลยครับลุงโต้งแกค่อนข้างจะยุ่งเกี่ยวกับ
เออ
ครับ
เรื่องหลังจากฟื้นโควิด
อืม
แกก็แกก็ไม่ค่อยได้ ดูอะไรมัน
เยี่ยมเลยฟังเสียงครับพี่
อ่าพี่เปิด
<laughs>
นะฟังเสียง
ฟังเสียง ฟังเสียงเดี๋ยวพี่
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
ขอวิดีโอด้วยเนี่ย
สักหน่อยเอาอย่าง
วิดีโอด้วย
เบิ้ลอย่างเดียวเลย
อ่า
จริงๆมันต้องอยู่บนไดโน่ก่อนนะก่อนมาเนี่ย
เนี่ยของผมว่ายากพอจะนี้ปั๊บเลยผมเลยง่ายเลย อันนี้ยากมากครับ
ครับ
อันนี้คือรุ่นต้นแบบรุ่นสอง ใช่ครับ
มากมายในการประกอบเครื่องยนต์เครื่องนี้
ครับ
คือแบบ กว่าเราจะทำได้กว่าเราจะหาเจอกว่าเราจะอะไรเราต้องโทรเสียค่าโทรศัพท์
ครับ
ค่าค่าโทรศัพท์ค่าอะไรปรึกษามันแบบโทรไปโทรไปเมืองนอกอ่ะ ว่าเฮ้ยอยู่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยทำยังไงวะก็โทรคุยกันมันก็บอกให้ทำงี้งี้อ่าเราก็กลับมาทำกว่าจะประกอบได้แต่ละโรเตอร์หนึ่งกว่าจะอันหนึ่งโอ้โหซึ่งซึ่งมันไม่บอกมา เข้าใจไหมตอนไปซื้อไปซื้ออุปกรณ์มันไม่บอกมาว่าว่าเฮ้ยอยู่ทำงี้แค่ถามว่าเอ้ย you ก็ประกอบงี้ปกติอ่ะ แต่พอมันมาเจอปัญหาปุ๊บเราก็หยุดแล้วเราก็โทรไปแล้วก็กลับมาทำแล้วกลับมาทำกลับมาทำครับแล้วก็แก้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 ไปเรื่อย
ไปไปเก็บไป
ใช่ใช่ใช่กว่าจะแก้เก็บไปใช่
ก็มี story ค่อนข้างยาวนิดนึงกว่าจะเสร็จมาใช่
โอ้โหเยอะ
โรเตอร์
ไหม
เยอะแล้วกว่าจะใส่ช่วงล่างนี้ได้เอยอะไรเอยมันกลางล้อกลางไปเราจะแก้ยังไงวะแก้ให้มันเข้ามาได้ใช่ไหมใส่ช่วงล่าง wide flap ใช่ไหมพอ wide flap ปีกนกมันกลางพอกลางล้อมันก็โอ้โห มา เราจะแก้ยังไงให้มันเข้ามาอย่างเงี้ยครับเฟืองท้ายอีกกว่าจะขึ้น Winter ได้เนี่ยโอ้โหไม่ง่ายเลยอ่ะใช่ไหม เป็น story กว่าจะได้
สร้างทั้งคันใช้คำว่าสร้างทั้งคัน
เรียกว่าสร้างทั้งคัน สร้างทั้งคัน
ว่าเถอะ เหมือนที่พี่เขาเรียนแล้วไม่มีอะไรที่ไม่
จริงๆจริงๆสร้างทั้งคัน
ไม่มีอะไรที่ไม่ทำอ่าใช่โอ
มีไฟท้ายอย่างเดียวที่ไม่ทำ ไม่มี
ใช่ใช่
เค
อะไรที่ไม่ทำเลย
ต้อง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 ยกเครดิตนี้ให้ให้ลุงโต้งครับ ลุงโต้งแกเป็นคนที่แบบนะ
ก็
สุดยอดจริง
ถ้าถ้าไม่ใช่ไม่ใช่สตังค์ลุงโต้ผมก็คงไม่มีปัญญาทำ
โอเคค่ะแล้วถ้าอยากติดตามคันนี้เนี่ยจะไปติดตามได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
สวนน้องนุชเลยครับ
สวนนงนุช
เดี๋ยวผมจะไปจอดที่สวน
สวนน้องนุชเลยครับ วันดีคืนดีแกก็จะออกมาขับ
อืมเผื่ออาจจะได้เจอใช่ไหมคะ
สวนน้องนุชเลยครับ จอดน้องแอร์
แรงมากๆนะครับ อาร์ตก็เกือบซื้อรถได้อีกคัน
เนี่ย ตาตาตาข้างหน้าเป็นตาสวนนงนุชเลยครับ
อ๋อ
อ่า แล้วก็ทีมทีมทีมของลุงโต้งเขาอะไอ้บ้านนอกอะ
นี่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ